สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แม่ค้าจะมารีวิวกางเกงของลูกค้านะคะ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะคะ เสื้อเหลืออีกสามตัวนะคะ จากคลิปแล้วนะคะ มารีวิวกางเกงลูกค้าก่อน ออเดอร์นี่อาจจะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องส่งเปลี่ยนผ้า ร้านเขาส่งผ้ามาให้ผิดนะคะ ของลูกค้านะคะ รีวิว อันนี้ก็ทรงเดิมนะคะ สีม่วงค่ะ แต่ร้านส่งสี สีกรมธาตุมาให้นะคะ ก็ต้องส่งเปลี่ยนก็เลยนานนิดนึงนะคะ อ่า ทรงนี้ขาก็จะออกเดฟนิดนึงนะคะ ปลายขาจะขยับเข้านิดนึงนะคะ จะไม่ใช่ขาตรงนะคะ อันนี้ของลูกค้า ลูกค้าเก่าค่ะ ลูกค้าเก่าที่แม่ค้าสร้าง pattern ให้นะคะ เพราะถ้าตาม pattern ของแม่ค้าก็มันก็จะหลวมเนาะ ตัวนี้เอวสามสิบสามครึ่งสะโพกสี่สิบสองนะคะ ถ้าตาม pattern สะโพกก็จะสี่สิบประมาณสี่สิบสี่มันใหญ่ไปเนาะ อันนี้ตามสะโพกลูกค้านะคะ ตัวนี้นึกทีแรกแม่ค้าคิดว่าความยาวจะไม่ได้สามสิบเจ็ดแล้วนะคะ แต่ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ สีฟ้ากับสีม่วง ลูกค้าคนเดียวกันนะ ตัดให้แล้ว และมีแบบใหม่มาด้วยนะคะ อันนี้ของลูกค้าท่านนี้สั่งมาสามตัวเลยนะคะ มันก็ช้านิดนึงนะ ติดตรงที่สีหนึ่งมันขาดไปนะคะแม่ค้าก็เลยต้องรอ รอก็เลยนานนิดนึงนะ มีขอบเอวนะคะ เกล็ดหลังค่ะ และมีจิบ จิบ จิบหน้าแบบนี้นะคะ จิบหน้าเย็บลงมาสอง ประมาณสองนิ้วนะคะ เป็นซิปหน้านะคะ ขอซิปหน้าแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ของลูกค้า ตัวที่หนึ่งนะคะ ลินินโปแลนด์แท้นะคะ เนื้อกางเกงค่ะ มันจะมืดมืดหน่อยนะคะ ทรงเดียวกันค่ะ ซิปหน้า สามตัวนะคะ สีที่ขาดต้องรอก็คือสีนี้นะคะ สีกลมออกดำๆ ต้องรอสองวัน หรือว่าสามวันก่อนนะคะ กว่าจะได้สีนี้มา โอเค สวยเลย จิบหน้า จิบหน้านะคะ เอามีกระเป๋าข้างด้วยนะคะ กระเป๋าข้างสองข้างนะคะ ล้วงได้จริงค่ะ สองข้าง กระเป๋าสองข้างเนาะ สามตัวนะคะ ของลูกค้าท่านนี้ กางเกงไหมคะ ก็จะฟรีออเดอร์ตามไซส์ลูกค้านะคะ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ผ้าเม็ดละ สามร้อยสิบ บาทนะคะ นะคะ ต้องรับค่าส่งให้ลูกค้าฟรี และต้องรับค่าส่งจากตัวผ้าที่จะ ส่งมาหาแม่ค้าด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อผ้ากางเกงหนึ่งตัวนะคะ ผ้าจะตกอยู่ที่เม็ดละ สามร้อยห้าสิบ เลยนะคะ ถ้าคิดแบบ รวมไปเลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่ไม่ได้ มีทุนซื้อไว้เป็นม้วนนะคะ จะซื้อไว้เฉพาะ ออเดอร์ของลูกค้าและสีที่ลูกค้าต้องการเท่านั้นนะคะ สามารถออเดอร์กางเกงมาได้เลยนะคะ ตามไซส์ลูกค้าในราคา แปดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้ก็จะมาปล่อยนะคะ ปล่อยจากคลิปแล้วราคาเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ จำไม่ได้ แต่คลิปนี้ ถูกกว่าเดิม เอาไปเถอะค่ะลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรแลนเนื้อกางเกงเลยนะคะ ยิ่งซักยิ่งนวลนะคะ อืม ตัวนี้ถ้าไม่มีใครรับไหมคะ ก็เอาไว้ใส่ก็ได้นะ ใส่พอดีเลย แต่ถ้ามีคนรักก็ เอาไปเลยนะคะ สามร้อย สามร้อยส่งฟรีค่ะ ขายไปเลยเนาะ สามร้อยส่งฟรีนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ เอาปล่อยนะคะ ปล่อยรอบที่สี่แล้วนะเนี่ย สามหรือสี่ ขอสามร้อยห้าสิบส่งฟรี สามร้อยห้าสิบส่งฟรีตัวนี้สอยนะคะ ตัวนี้เป็นงานสอยนะ ตัวนี้ก็สวย อกสี่สิบสอง สามร้อย ส่งฟรีค่ะ สามร้อยส่งฟรี ใครสนใจนะคะ เหลือสามตัวเท่านั้นค่ะ ปล่อยไปค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ